เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นอีเวนต์ตัวใหม่นะครับนั่นก็คืออีเวนต์ต้นถั่วตัวนี้เลยนะ วิธีเล่นอีเวนต์ตัวนี้นะครับคือคุณผู้ชมต้องนำผลไม้ประเภทที่มันต้องการนะครับมันจะมีทั้งหมด 20 ประเภทนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใต้คลิปนี้เลยนะคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าแต่ละประเภทมันต้องการอะไรบ้างนะครับตอนนี้ NPC มันต้องการผลไม้เขตร้อนนะครับผลไม้เขตร้อนก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวมี dragon fruit พวกนี้นะครับพอดีเลยตอนนี้ผมปลูกมะพร้าวไว้แล้วนะครับผมก็จะเก็บมะพร้าวนะครับ เก็บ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  พอเราเก็บเสร็จเราก็นำมาส่งที่ NPC ได้เลยนะครับมาคุยกับมันโอเคกดตรงเลข3นะครับส่งทั้งหมดไปเลย ปึ๊บ นี่นะครับแต้มก็จะเด้งขึ้นมาที่400นะ ผมก็ต้องไปเก็บมะพร้าวมาส่งอีกใครที่ไม่ได้ปลูกผลไม้ไว้ก็นานหน่อยนะครับแต่ถ้าใครมีกบยักษ์ สบายครับ <laughs> กบยักษ์โคตรดีเลยครับอีเวนต์นี้ ประมาณนี้ น้องกบทำ skill 15 วิเก็บส่ง15 วิเก็บส่งนะครับ สบายเลย โอเค พอเราเก็บเสร็จปุ๊บเราก็มาส่งนะครับ ปึ๊บ650ส่งไปเรื่อยนะครับส่งไปจนหลอดเต็มนะ โอเค อุ้ยซันได้ซันได้เดี๋ยวเก็บซันได้ก่อน โอเค ผมก็จะไปส่งนะครับ ทีนี้ส่งเลย มาส่งมาส่งมาส่ง รึบ ขาดอีกนิดเดียว รอบนี้น่าจะเต็ม โอเค ปึ๊บ นี่นะครับพอเราส่งเต็ม900ปุ๊บต้นถั่วก็จะโผล่ขึ้นมานะครับและมันจะมีไอเทมให้เราเก็บตามใบถั่วนะครับมันจะมีเป็นชั้นๆของมันไป เราก็ขึ้นไปเก็บได้เลย โอเค นี่ได้อะไร ได้ครีม ตัวนี้ได้อะไรตัวนี้ฮึบ ได้ mutation ตัวใหม่โอเค ไปครับ เราก็เช็คนะเช็คดูว่าตามใบถั่วแต่ละชั้น มีหรือเปล่าพยายามเช็คนะครับว่าแต่ละชั้นมันมีของตรงไหนบ้างนะครับ จะได้ไม่เสียของฟรีนะ โอเค ฮึบ ฮึบ ไปขึ้นไป ตรงไหนอีกตรงนี้ฝั่งนี้มีอีกหนึ่ง ฮึบโอเค ได้อะไร ได้ครีมอีกแล้ว ดวงไม่มีเลยเหรอตรงไหนอีกด้านบนมีอีกหนึ่งนะครับตรงนี้เลยข้างบนสูงๆเลย ขึ้นไป Master Sprinkler โอ้ ได้ Master Sprinkler ครับ โอเค ขึ้นมา โอเคครับ พอเราขึ้นมาแล้วเราก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับ จะเป็นร้านค้านะครับ นี่ประมาณนี้ ผมเล่นอีเวนต์ตัวนี้มาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะครับ แล้วก็ผม restock มาเรื่อยๆจนถึง 1.7 คิว What <laughs> ผมจะหาตังค์มาจากไหนเนี่ย เยอะเกิน พอเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีรูปกุญแจล็อกไว้นะครับ เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคนดู เราเล่นอีเวนต์1ครั้ง มันก็จะปลดล็อกไป1ขั้นนะครับ ทั้งหมดจะมี 7 ขั้นตามนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู teleport นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจปีนต้นถั่ว ก็สามารถกด teleport จากข้างล่างขึ้นมาได้เลย โดยที่เราปลดล็อกคล้ายๆกับร้านค้านะครับ ผมต้องเล่นอีก 3 รอบ ผมจะปลดล็อก teleport ได้นะครับ วิธีเล่นอีเวนต์ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายไหม ง่ายมากๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลย อีเวนต์ตัวนี้มันจะ reset ทุกๆ 20 นาทีนะครับ